คราวนี้เรามาดูการคำนวณความเร็วในงานเจาะนะครับ ซึ่งการคำนวณความเร็วในงานเจาะเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็นสองชนิดคือ ความเร็วรอบและความเร็วตัดนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าความเร็วรอบคืออะไร ความเร็วรอบก็คือความเร็วในการหมุนของดอกสว่าน ซึ่งมีหน่วยเป็นรอบต่อนาที นั่นหมายความว่าเวลาที่เราปรับความเร็วที่เครื่องนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องที่เป็นระบบชุดเฟืองทดเนี่ย เราก็สามารถที่จะกำหนดตัวเลขได้ เช่น เราต้องการเจาะด้วยความเร็ว สองร้อย รอบต่อนาที นั่นหมายความว่าดอกสว่านเราเนี่ยหมุนค่อนข้างที่จะเร็วคือ สองร้อย รอบในเวลาแค่ หนึ่ง นาที หรือ เราจะทำการเจาะด้วยความเร็วรอบ ห้าร้อย รอบต่อนาที นั่นหมายความว่าดอกสว่านเราจะหมุนด้วยความเร็ว ห้าร้อย รอบภายใน หนึ่ง นาทีนะครับ ที่เรามาดูตัวที่สองก็คือความเร็วตัด ความเร็วตัดคืออะไร ความเร็วตัดก็คือระยะในการเคลื่อนที่ป้อนเจาะชิ้นงาน โดยที่การป้อนเจาะตัวนี้จะมีหน่วยเป็นเมตรต่อนาที นั่นหมายความว่า เวลาที่เรานำดอกสว่านเจาะลึกลงไปบนผิวงานเนี่ย ให้เราดูว่าในหนึ่งนาทีเราเจาะลึกได้กี่มิลลิเมตร เรามาเทียบและเรามาเทียบอัตราส่วนเป็นเมตรต่อนาที เพราะฉะนั้น อัตราความเร็วตัดตัวนี้เนี่ย นอกเหนือจากที่เขาจะกำหนดเป็นตารางมาให้ เรายังสามารถที่จะคำนวณได้ด้วย ย้ำนะครับ จะมีหน่วยเป็นเมตรต่อนาทีนะครับ ทีนี้เรามาดูสูตรที่ใช้สำหรับการคำนวณหาความเร็วตัด อันเนี้ยย้ำเลยนักศึกษาจะต้องพยายามจำตรงนี้ดีนะครับ จำตัวสัญลักษณ์ย่อของมันเนี่ยว่าแต่ละตัวมันหมายถึงอะไร ถ้าเกิดนักศึกษาไม่สามารถที่จำตรงนี้ได้เนี่ย ก็จะทำให้นักศึกษาเนี่ยคำนวณค่อนข้างที่จะยาก หรือบางทีอาจจะคำนวณไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่สำคัญคือนักศึกษาจะต้องจำนะครับว่า แต่ละตัวมันหมายถึงอะไรนะครับ มาดูสูตรที่ใช้ในการคำนวณหาความเร็วตัดคือ V เท่ากับ pi d n ส่วน หนึ่งพัน เพราะว่าเรากำหนดไว้เป็นเมตรต่อนาทีเหมือนเมื่อกี้ที่ครูยกตัวอย่างว่าเราก็ดูซิว่าในหนึ่งนาทีเนี่ยดอกสว่านเราเจาะลึกลงไปกี่มิลลิเมตร เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะรู้ว่าไอ้กี่มิลลิเมตรของเราที่เราเจาะได้เนี่ยสมมติว่าเราเจาะได้สิบมิลลิเมตรต่อนาทีหรือยี่สิบมิลลิเมตรต่อนาทีเนี่ยแต่พอมาแปลงให้เป็นเมตรต่อนาทีคือเราจะต้องเอา หนึ่งพัน มาหารมันถึงจะมีหน่วยเป็นเมตรต่อนาทีนะครับ คราวนี้เรามาดู V V ก็คือความเร็วในการตัดเจาะนะครับ V คือความเร็วในการตัดเจาะมีหน่วยเป็นเมตรต่อนาทีให้เราจำให้ดีนะครับต่อไปตัวที่สองคือตัว N ตัว N ก็คือความเร็วรอบของดอกสว่านนะครับความเร็วรอบของดอกสว่านซึ่งมีหน่วยเป็นรอบต่อนาทีตัวที่สามนะครับที่เราจะต้องรู้ก็คือตัว D นะครับตัว D ตัว D ก็คือขนาดความโตของดอกสว่านมีหน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับและตัวสุดท้ายตัวนี้เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะคุ้นตัวนี้มันชื่อว่าพายนะครับซึ่งตัวพายตัวนี้เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด หรือ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งหก นะครับย้ำนะคือนักศึกษาจะต้องรู้ค่าตรงนี้ให้ได้เพราะเดี๋ยวเวลาโจทย์เขากำหนดมาเนี่ยเราจะต้องรู้แต่ตัวมันคืออะไรนะครับทีนี้เรามาดูตัวอย่างในการคำนวณหาค่าความเร็วตัดนะครับตัวอย่างคือจงคำนวณหาความเร็วตัดเมื่อเจาะงานด้วยสว่านขนาด สิบ มิลลิเมตรด้วยความเร็วรอบ แปดร้อย รอบต่อนาทีนะครับอย่างที่บอกว่าถ้านักศึกษาไม่เข้าใจความหมายของสูตรเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้นะครับคือ v เท่ากับ pi dn ส่วนพันเนี่ยนักศึกษาก็ไม่สามารถที่จะทำโจทย์ตัวนี้ได้เพราะนักศึกษาแปลความหมายของโจทย์ไม่ออกนะครับนี้เรามาดูสูตรที่ใช้ในการคำนวณหา v เท่ากับ pi dn ส่วนพันซึ่ง v เขาบอกว่าคือความเร็วตัดนะครับตามเมื่อสักครู่ที่เราได้ดูความหมายของมันนะครับเพราะฉะนั้น v คือความเร็วตัดเขาบอกว่าไงก็บอกให้คำนวณหาความเร็วตัดแสดงว่ามันไม่มีตัวเลขเราก็ติดค่า v ลงไปก่อนนะครับติดค่า v ลงไปก่อนเท่ากับ พายค่า พายเนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะครับเนี่ยค่า คือตัว N นะครับ ตัวสุดท้ายคือตัว N ตัว N นะครับ ตัว N คืออะไร เรามาดูความหมายของมันก่อน นี่ครับ ตัว N ก็คือความเร็วรอบของดอกสว่าน เพราะฉะนั้นความเร็วรอบของดอกสว่าน โจทย์กำหนดมาให้แล้วคือ แปดร้อย เราก็แปดร้อยตัวนี้เนี่ย มาแทนลงที่ตัว N นะครับ มาแทนลงที่ตัว N เห็นไหมครับ ก็จะได้ว่า สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งหก คูณ สิบ คือขนาดของดอกสว่าน คูณ n ก็คือความเร็วรอบของดอกสว่าน แล้วหารด้วย หนึ่งพัน นะครับ แล้วหารด้วย หนึ่งพัน เราก็กดเครื่องคิดเลขไปนะครับ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งหก คูณ สิบ คูณ แปดร้อย แล้วมาหารด้วย หนึ่งพัน ก็จะได้คำตอบเท่ากับ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งสาม เมตรต่อนาทีนะครับ นี่เป็น ในส่วนของ ค่าความเร็วตัดนะครับ นี่เราก็จะได้คำตอบ เพราะฉะนั้นความเร็วในการตัดงานนะครับ คือการป้อนเจาะลงมาเนี่ย ก็จะใช้ความเร็วอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งสาม เมตรต่อนาทีนะครับ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่สองนะครับ ก็คือ การคำนวณหาความเร็วรอบ สูตรที่ใช้ก็คือสูตรเดียวกันแต่เราจะมาสลับตำแหน่งนะครับ สูตรแรกคือ v เท่ากับ pi dn ส่วนพัน ทีนี้พอมาเป็นสูตรหาความเร็วรอบ เราก็จะใช้สูตรคือ n เท่ากับ หนึ่งพัน คูณด้วย v หารด้วย pi d เงื่อนไขเดิมครับ คือ นักศึกษาจะต้องจำแต่ละตัวให้ได้ว่าแต่ละตัวเนี่ย มันมี ความหมายว่าอะไรนะครับ มันก็คือตัวเดิมนี่แหละนะครับนักศึกษาถ้าจำตัวเดิมได้ตัวนี้คือจบเลยนะครับ ตัวแรก v นะครับ ตัวแรก v v ก็คือความเร็วตัดในการ เจาะชิ้นงานนะครับ v คือความเร็วตัดในการเจาะชิ้นงาน ต่อไป n ก็คือความเร็วรอบของดอกสว่านนะครับ แล้วก็ตัว d คือขนาดความโตของดอกสว่าน ส่วนค่าพายก็มีค่าเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งหก เห็นไหมครับ เหมือนเดิมเลย นักศึกษาต้องจำตรงนี้ให้ได้นะครับ ถึงจะสามารถที่จะทำได้ ส่วนใหญ่ที่ครูสังเกตว่านักศึกษาทำไม่ได้ เพราะว่านักศึกษาไม่เข้าใจมันนะครับ นักศึกษาไม่เข้าใจว่า เฮ้ย ตัว V มันคืออะไร ตัว N คืออะไร แต่ถ้าเกิดนักศึกษาจำได้นะ ครูเชื่อเลยว่ายังไงก็ทำได้ เพราะว่าโจทย์เขาก็กำหนดมาให้เรียบร้อยแล้วล่ะ ว่าวิธีการในการคำนวณหาเนี่ย โจทย์กำหนดอะไรมาให้เราก็สามารถแทนค่าเข้าไป ตามนั้นได้นะครับ อ่ะ คราวนี้เรามาดูตัวอย่าง เขาบอกว่าจงคำนวณหาความเร็วรอบในการเจาะเหล็ก ที่ใช้สำหรับทำเครื่องมือ นะครับ ด้วยดอกสว่านขนาด สิบห้า มิลลิเมตร ด้วยความเร็วตัด สิบแปด เมตรต่อนาที ย้ำโจทย์อีกรอบหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าจงคำนวณหาความเร็วรอบในการเจาะเหล็ก ที่ใช้สำหรับทำเครื่องมือนะครับ ด้วยดอกสว่านขนาด สิบห้า มิลลิเมตร แล้วก็ใช้ความเร็วตัดอยู่ที่ สิบแปด เมตรต่อนาที เหมือนเดิมนะ ครูพยายามย้ำเราว่าเราจะต้องดูสูตรและกำหนดให้มันตรงกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น N คืออะไร ถ้าเรากำหนดตรงนี้ไม่ถูก ยังไงก็ผิดแน่ๆนะ ที่เรามาดูนะครับ ย้ำอีกรอบหนึ่ง V V นะครับ ตัว V คือความเร็วตัด ในการเจาะชิ้นงานมีหน่วยเป็นเมตรต่อนาทีนะครับ ความเร็วตัดมีหน่วยเป็นเมตรต่อนาที ต่อไป N คือความเร็วรอบ ของดอกสว่านมีหน่วยเป็นรอบต่อนาทีตัว N นะครับ ก็คือความเร็วรอบ ตัว D คือขนาดความโตของดอกสว่าน แล้วค่าพายคือค่า สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งหก ทีนี้เรามาดูวิธีการแทนค่าเข้าไปในสูตรนะครับ เอาละ คราวนี้เรามาดูแต่ละตัวว่ามันคืออะไรนะ เอาละนะครับ n n ก่อนเลยนะครับ n n เขาบอกว่า n คือความเร็วรอบของดอกสว่าน n คือความเร็วรอบของดอกสว่าน เรามาดูในโจทย์ซิว่าความเร็วรอบของดอกสว่านน่ะเขากำหนดเป็นตัวเลขมาให้แล้วยัง แล้วเราก็ดูโจทย์จงคำนวณหา เห็นไหมหาความเร็วรอบ หาความเร็วรอบ เขาให้หาก็แสดงว่ามันยังไม่มีตัวเลข ดังนั้นเราก็ติดค่า n ลงมาก่อนนะครับ ติดค่า n ลงมาก่อน ต่อไปตัวถัดมา หนึ่งพัน หนึ่งพัน เนี่ยมันเป็นตัวเลขอยู่แล้วนะครับ เป็นตัวเลขอยู่แล้ว เราก็เอา หนึ่งพัน เนี่ยลงมาได้เลย เอา หนึ่งพัน ลงมาได้เลย เพราะมันเป็นตัวเลขอยู่แล้ว ต่อไปตัว v มาดูซิว่าตัว v คืออะไรนะ ดูครับตัว v คืออะไร นี่ไงนะครับ ตัว v ก็คือค่าความเร็วตัดในการเจาะชิ้นงานมีหน่วยเป็นเมตรต่อนาที เราดูซิว่า ความเร็วตัดในโจทย์เขากำหนดมาให้หรือยัง จงคำนวณหาค่าความเร็วรอบในการเจาะเหล็กที่ใช้ทำเครื่องมือด้วยสว่านขนาด สิบห้า เมตร ด้วยความเร็วตัดนี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เขากำหนดมาแล้วด้วยความเร็วตัด สิบแปด เมตรต่อนาที แสดงว่าค่า v เนี่ยเขากำหนดเป็นตัวเลขมาให้แล้ว นะครับ เราก็เอาตัวเลขที่เขากำหนดมาให้เนี่ย มาแทนค่าลงไปในตัว v นี่ไงนะครับ เห็นไหมครับ มันอยู่ด้านหลังคือตัว v เราเอาตัวเลขมาแทนค่าลงไปที่ตัว v ก็จะเป็น หนึ่งพัน คูณด้วย สิบแปด ให้เราดูด้านหลัง v มีตัวอะไรอีกไหม ด้านหลัง V มีตัวอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วใช่ไหมครับ ไม่มีแล้ว เราก็มาดูตัวต่อไปคือที่อยู่ด้านล่าง ค่าพายนะครับ ค่าพาย ค่าพายมีค่าเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งหก ค่าพายมีค่าเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งหก เพราะฉะนั้นเราก็เอาตัวเลขตัวนี้เนี่ย มาแทนตรงค่าพายเลย นะครับ นี่ค่าพายอยู่ด้านล่างเห็นไหมครับ อยู่ด้านล่าง พอเราเอาตัวเลขเนี่ยมาแทนตรงที่ค่าพายได้เลยนะครับ ก็คือค่า สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งหก ต่อไป หลังจากพายนะครับ เรามาดูตัวเลขหลังจากพาย ก็กลายเป็นตัว D เห็นไหมครับ เนี่ยหลังจากพายก็คือตัว D ตัว D คืออะไร ตัว D ก็คือขนาดความโตของดอกสว่าน นะครับ D คือความโตของดอกสว่าน เพราะฉะนั้นเรามาดูโจทย์ว่าเขากำหนดขนาดความโตของดอกสว่านมาให้ไหม นะครับ ให้เรามาดูนะครับว่าโจทย์เขากำหนดมาให้ไหม เราก็มาดู โจทย์จงคำนวณหาความเร็วรอบในการเจาะเหล็กใช้ทำเครื่องมือ ด้วยดอกสว่านขนาด สิบห้า มิลลิเมตร เห็นไหมครับ ด้วยดอกสว่านขนาด สิบห้า มิลลิเมตร แสดงว่าตัว D เขากำหนดมาให้เป็นตัวเลขแล้ว นะครับ ตัว D เขากำหนดมาให้เป็นตัวเลขแล้วคือ สิบห้า มิลลิเมตร เพราะฉะนั้นเราก็เอา สิบห้า ตัวนี้เนี่ย มาแทนลงไปที่ตัว D เอา สิบห้า มาแทนตรงที่ตัว D เห็นไหมครับ เมื่อเราแทนค่าเสร็จเรียบร้อย เราก็ทำการ กดเครื่องคิดเลข นะครับ เราก็ทำการกดเครื่องคิดเลข เพราะฉะนั้นวิธีการกดเครื่อง เราก็กดอย่างนี้ครับ ก็เอา หนึ่งพัน คูณ สิบแปด ได้เท่าไหร่ ตั้งไว้ด้านบน นะครับ จากนั้นหาร ก็เอา สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งหก คูณกันนะครับ คูณกันได้เท่าไหร่ เอามาตั้งไว้ด้านล่าง นะครับ หนึ่งพัน คูณ สิบแปด ได้เท่าไหร่ไว้ด้านบน สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งหก คูณกันได้เท่าไหร่ ไว้ด้านล่าง แล้วกดเครื่องคิดเลข เอาตัวบน หาร ตัวล่าง เราก็จะได้คำตอบนะครับเอาตัวด้านบนหารด้วยตัวล่างก็จะได้คำตอบคือ สามร้อยแปดสิบสอง รอบต่อนาทีนะครับทีนี้ เดี๋ยวครูก็จะบอกเทคนิคการกดเครื่องอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นการกดเครื่องคิดเลขแบบที่เราไม่ต้องเอามาคูณกันแล้วมาจดไว้ ซึ่งอันนี้นะครับวิธีการกดเครื่องแบบนี้เนี่ย ดูนะนะครับ วิธีการกดเครื่องนี้ให้เรานำ หนึ่งพัน นะครับ เอา หนึ่งพัน คูณ สิบแปด จากนั้นเรากดเครื่องคิดเลขตัวหาร สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งหก แล้วเรากดเครื่องคิดเลขตัวหารอีกทีหนึ่งนะครับหารอีกทีหนึ่งนะ สิบห้าในกรณีที่เครื่องคิดเลขของเรา เป็นแบบ memory ค่าไม่ได้นะครับ เราก็จะได้คำตอบออกมานะครับนี่คือเป็นเครื่องคิดเลขแบบที่ memory ค่าไม่ได้ หรือเครื่องคิดเลขอีกชนิดหนึ่งนะครับเครื่องคิดเลขอีกชนิดหนึ่ง วิธีการทำอย่างนี้ครับเครื่องคิดเลขแบบที่มันสามารถพิมพ์ได้นะ เราก็ใช้วิธีการพิมพ์คือวงเล็บ หนึ่งพัน คูณ สิบแปด แล้วเราก็ใส่วงเล็บให้มันอีก จากนั้นเราก็กดหาร นะครับกดหาร แล้วก็ใส่วงเล็บ สาม จุด หนึ่ง สี่หนึ่งหก คูณด้วย สิบห้า แล้วก็วงเล็บปิด แล้วเราก็กดเท่ากับได้เลย นะครับคำตอบก็จะออกมาเพราะฉะนั้นนี่คือสามวิธีที่เราจะใช้สำหรับการกดเครื่องคิดเลขแบบที่หนึ่ง เอาข้างบนคูณกันเท่าไหร่ก็ได้ตั้งเอาไว้ใช่ไหมครับ จากนั้นเอาตัวด้านล่างคูณกันได้เท่าไหร่ไม่รู้ ตั้งเอาไว้แล้วค่อยสองตัวนี้มาหารกันนะครับแล้วก็แบบที่สองเป็นการกดเครื่องคิดเลขย้ำนะว่าเป็นเครื่องคิดเลข เหมือนกับรุ่นเก่าๆที่ไม่สามารถที่จะพิมพ์ได้นะมันกดได้แต่ตัวเลขอย่างเดียวเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือเอา หนึ่งพัน คูณ สิบแปด หารด้วย สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งหก แล้วเรากดหารอีกทีหนึ่งนะครับ สิบห้า สามวิธีนี้คำตอบจะเท่ากันหมดนะครับนี่ก็คือวิธีการที่เราจะคำนวณนะครับ ก็จะเป็นการคำนวณอย่างง่ายๆคำตอบที่ได้ก็คือความเร็วรอบที่ใช้สำหรับการเจาะงาน สามร้อยแปดสิบสอง รอบต่อนาทีนะครับ นี่ก็คือวิธีการทำ แต่ แต่นะครับ เครื่องเจาะของเราเนี่ย นะครับ เครื่องเจาะของเราเนี่ย มันจะไม่สามารถที่จะ กำหนดความเร็วรอบได้ละเอียดแบบนั้น ดังนั้นเราจึงหาความเร็วรอบที่ใกล้เคียงนะครับ หาความเร็วรอบที่ใกล้เคียงกับที่เราคำนวณได้ ยกตัวอย่างตามตัวอย่างที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นะ ตัวอย่างที่ สามจุดสอง เขาบอกว่าจงคำนวณหาค่าความเร็วรอบในการเจาะเหล็กใช้ทำเครื่องมือ นะครับ เหล็กใช้ทำเครื่องมือ เพราะฉะนั้น ก็ให้เรามาดูว่าชิ้นงานของเราเนี่ยทำจากเหล็กอะไร เห็นไหมดูตารางนะครับ ชิ้นงานเราทำจากเหล็กอะไร มีเหล็กเหนียวหล่อ เหล็กเครื่องมือ เหล็กหล่อ เหล็กแปรรูปด้วยเครื่องกลทองเหลืองอลูมิเนียม แต่ของเราเนี่ยโจทย์กำหนดบอกว่าเป็นเหล็กเครื่องมือ ให้เรามาดูในช่องของเหล็กเครื่องมือนะครับ หลังจากนั้นแล้วเขาบอกว่า ใช้สว่านขนาด สิบห้า มิลลิเมตร เพราะนั้นเราก็มาดูเนี่ยเห็นไหมครับ นี่คือดอกสว่านนะครับ นี่คือขนาดของดอกสว่านเนี่ยเขากำหนดมาว่าดอกสว่านของเรามีขนาด สิบห้า มิลลิเมตร ก็คือตัวนี้ นะครับ สิบห้า มิลลิเมตร ดังนั้น เราจะใช้ ความเร็วรอบที่เท่าไหร่ ให้เรามาสังเกตตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือเขาบอกว่า ด้วยความเร็วตัด สิบแปด เมตรต่อนาที ด้วยความเร็วตัด สิบแปด เมตรต่อนาที ทีนี้เรามาดูในตารางนะครับ ความเร็วตัด สิบสอง เมตรต่อนาที ความเร็วตัด สิบแปด เมตรต่อนาที ความเร็วตัด ยี่สิบสี่ เมตรต่อนาที ความเร็วตัด สามสิบ เมตรต่อนาที แล้วก็ หกสิบ เมตรต่อนาที เห็นไหมครับ แต่ของเรา เขากำหนดไว้อยู่ที่ สิบแปด เมตรต่อนาที คือตัวนี้ สิบแปด เมตรต่อนาทีนะครับ เพราะฉะนั้น เราดูในตารางของเรานะนะครับ เราก็ไล่ลงมานะครับ ไล่ลงมาปื๊ด ตัวนี้เราก็ไล่ไปทางขวานะครับ จาก สิบห้า ไปนะครับ เจอจุดตัดกันตรงนี้ นะครับ เจอจุดตัดกันตรงนี้ เฮ้ย จุดตัดตรงนี้นะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เห็นไหมครับ ลากลงมานะครับ เหล็กเครื่องมือใช้ความเร็วตัด สิบแปด เมตรต่อนาที ต่อไปดอกสว่านขนาด สิบห้า มิลลิเมตร มาเจอที่จุดตัด เพราะฉะนั้นจุดตัดตรงนี้มีค่าเท่ากับ สามร้อย แปดสิบ รอบต่อนาที จะเห็นว่ามันก็ใกล้เคียงกับที่เราคำนวณได้เมื่อสักครู่นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ใช้สำหรับการคำนวณแล้วก็การดูตารางค่าความเร็วรอบ ทีนี้เรามาดูการบำรุงรักษาเครื่องเจาะนะครับ หลังจากที่เราใช้งานไปแน่นอนว่าเครื่องเจาะของเราเนี่ยจะต้องมีการบำรุงรักษา อย่างสม่ำเสมอเพื่อให้สามารถยืดอายุการใช้งานได้ ข้อที่หนึ่งเขาบอกให้เราตรวจสอบระบบไฟฟ้าให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ เพราะบางครั้งในการที่เราต่อไฟอาจจะ มีการใช้งานไปนานๆ สายอาจจะเสื่อมก็จะเกิดอันตรายต่อผู้ปฏิบัติงานได้ เพราะฉะนั้นเราตรวจสอบเป็นระยะระยะนะครับ ข้อที่สอง ให้ตรวจสอบชิ้นส่วนต่างๆให้อยู่ในสภาพความพร้อม อันนี้ที่เจอปัญหาหลักๆเลยนะที่เจอซะส่วนใหญ่ ไอ้ตรงแขนหมุนป้อนเจาะตัวนี้เนี่ย มักจะหลุดบ่อยนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นเกลียวที่สามารถหมุนปรับได้ ดังนั้นเวลาที่เรา หมุนโอกาสที่เกลียวมันจะคลายก็มี เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเจอว่าเกลียวมันคลายให้เราหมุนกลับให้มันแน่นนะครับ เราต้องตรวจสอบอยู่ตลอดเวลา หรือตัวล็อกโต๊ะงานอย่างนี้เราก็ต้อง ดูว่ามันล็อกโต๊ะงานได้มั่นคงอยู่เหมือนเดิมหรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการปรับแต่งไม่งั้นเราอาจจะทำให้ชิ้นงานเราเสียหายได้นะครับ ต่อไปข้อที่สาม ก่อนที่เราจะใช้งานเราจะต้องหยอดน้ำมันในส่วนที่มีการเคลื่อนที่อย่างสม่ำเสมอนะครับ เพื่อลดการเสียดสีในระหว่างการใช้งาน ต่อไปข้อที่สี่ให้มีแผนบำรุงรักษาเป็นระยะระยะนะครับ อย่างโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีแผนการบำรุงอาจจะหกเดือนครั้ง หรือว่าอาจจะหนึ่งปีครั้งก็ขึ้นอยู่กับว่าการใช้งานของเขาบ่อยมากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็ต้องมีแผนการซ่อมบำรุงเป็นระยะระยะ เพราะบางทีเนี่ย อาจจะน้ำมันเครื่องแห้ง หรือว่าอาจจะมีชิ้นส่วนไหนชิ้นส่วนหนึ่งที่มันเกิดการชำรุด เราก็ทำการปรับแต่งแก้ไข นะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่ห้า หลังจากเลิกใช้งานจะต้องทำความสะอาดแล้วก็ชโลมน้ำมันทุกครั้ง ทีนี้มาดูความปลอดภัยในการใช้งานเครื่องเจาะบ้างว่า มีลักษณะการทำงานอย่างไรที่จะปลอดภัย ข้อที่หนึ่ง เขาบอกว่าจะต้องตรวจสอบความพร้อมของเครื่องก่อนเจาะนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันจะมีชิ้นส่วนต่างๆที่อาจจะเกิดการหลวม หรือว่าการประกอบไม่แน่น หรือบางคนอาจจะมาถอดและใส่กลับไม่แน่น เราต้องทำการเช็คก่อนที่จะทำการเปิดเครื่องและใช้งานนะครับ เพื่อลดอุบัติเหตุ ต่อไปอันที่สอง จับยึดชิ้นงานให้แน่น อันนี้ปัญหาที่เจอบ่อยๆนะครับ คือบางทีเราเจาะงานแค่รูเดียว แต่เราไม่ใช้อุปกรณ์จับยึดแบบขี้เกียจไปหา ซีแคมมาหนีบ ขี้เกียจไปหาปากกามาจับอย่างนี้ แล้วเราก็จับด้วยมือ นี่พอเราจับด้วยมือเนี่ย เวลาที่เจาะงานนะครับ มันจะมีความเร็วในการหมุนนะครับ แล้วก็จะมีแรงในการ ฉุดให้ชิ้นงานเราเนี่ยหมุนตามดอกสว่านได้ เพราะฉะนั้นจะเกิดอันตรายเกิดขึ้นดังนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นชิ้นงานเล็กชิ้นงานใหญ่หรือว่าชิ้นงานน้อยชิ้นงานมาก เราก็ต้องใช้ตัวจับยึดนะครับ เพื่อป้องกันอันตราย ต่อไปข้อที่สามนะครับ ให้เราศึกษาขั้นตอนและวิธีการใช้เครื่องเจาะ เพราะเครื่องเจาะแต่ละชนิดก็จะมีการใช้งานที่เหมือนกันบ้าง ต่างกันบ้าง เพราะเราต้องศึกษาคู่มือให้ดีนะครับ ว่าการใช้งานเนี่ยมันเป็นอย่างไร เราถึงจะทำงานได้ด้วยความปลอดภัยนะครับ ต่อไปข้อที่สี่ แต่งกายให้รัดกุม ก็คือเราจะต้องแต่งกายให้เรียบร้อย ผมยาว บางทีเวลาที่เราเจาะเราต้องก้ม ทีนี้ ดอกสว่านเนี่ยมันมีการหมุน เพราะฉะนั้นมันอาจจะดึงผมเราเข้าไปทำให้เกิดอันตรายได้ หรือการใส่เสื้อแขนยาวการผูกเนคไทอย่างนี้ ก็เป็นส่วนที่ทำให้เกิดอันตรายได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแต่งกายพยายามแต่งกายให้รัดกุมที่สุดนะครับ ต่อไปข้อที่ห้า ก็คือจะต้องทำการสวมแว่นตานิรภัยในการทำงาน เพราะในการทำงานบางทีเนี่ยเวลาเราเจาะชิ้นงานเศษมันอาจจะกระเด็นออกมาได้ เพราะฉะนั้นระดับการเจาะงานเนี่ยเราจะต้องก้มเพื่อที่จะ ดูตำแหน่งหรือว่าเล็งตำแหน่ง ดังนั้นแล้วโอกาสที่เศษเหล็กจะกระเด็นเข้าตามี เพราะฉะนั้นเราจะต้องสวมใส่แว่นตานิรภัยทุกครั้งในขณะใช้งานนะครับ นี่ก็คือในเรื่องของความปลอดภัยในการ ใช้เครื่องเจาะ เพราะฉะนั้นสำหรับบทที่สามเราก็จะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวิชาทฤษฎีเครื่องมือกลสำหรับบทนี้ ไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
Ku milik Maimunah Suka wajah Jamilah Aisyah Suka semua. Ku milik Maimunah.
Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?